มาแล้วนะครับ สูบแรงดันสูงนะครับ FX Black Bull นะครับ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้หลังจากขาดไปเป็นเดือนนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้รายละเอียดเดี๋ยวชมกันต่อในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้จะมารีวิวสูบแรงดันสูงนะครับ FX Black Bull นะครับ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ลูกค้านะครับที่ได้รับสินค้าไปนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีของแถมอุปกรณ์ ก็เปิดกล่องมาครับ กล่องกลางนะครับ จะเป็นหัวสูบครับ หัวสูบกับไส้กรองครับ โอลิงครับ แถมไปให้แล้วก็ชุดซ่อมครับ ชุดซ่อมของสูบ แล้วก็ประแจครับไว้ขัน ขันเกตขันหัวน็อต แล้วก็สายครับ สายปั๊มลมครับ ก็อย่างก็น้ำมันจักรครับผม หยอดนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องหยอดเยอะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวเกจครับแท้ครับจากสวีเดนครับ ทั้งเป็น FX นะครับ นี่สกรีนแท้ครับ FX หกพัน ตัวนี้ก็จะเป็นมือที่จับครับที่จับมือแล้วก็กระบอกสูบครับ สวยมากครับแคปลากเคลือบอย่างดีครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวสูบครับ ตัวปั๊มแล้วก็เป็นที่เหยียบครับ มีที่เหยียบพับได้ครับ เก็บพับได้ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งไปนะครับ ประกอบไม่เป็นเรามีคู่มือให้ครับผม ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจสินค้านะครับ ท้ายคลิปเราจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ